สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงสุขวัญอุดมผลค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงณฐาพร อินทบุตร
กับผมเด็กชายพิสิทธิ์ตรีวิสารครับ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสุพรรณบุรีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอโครงงาน การสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของไร่อ้อยในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ โครงงานของเรามีวัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศไร่อ้อย สภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจถึงบทบาทและความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในไร่อ้อย ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ แมลง รวมถึงปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลต่อระบบนิเวศนี้ค่ะ ทางเราตระหนักเห็นถึงความสำคัญของอ้อย ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของไทย รวมไปถึงความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งนำไปสู่ความสมดุลของระบบนิเวศในไร่อ้อย เพื่อเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ จึงได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้น โดยพื้นที่ศึกษาเป็นจังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกอ้อยอย่างแพร่หลาย ถือเป็นหนึ่งในแหล่งผลิตอ้อยที่สำคัญของประเทศไทยค่ะ
ต่อจากนี้ดิฉันจะพูดถึงวิธีการดำเนินงานของโครงงานนี้นะคะ การสำรวจเริ่มต้นด้วยการศึกษาพื้นที่การเพาะปลูกอ้อยในจังหวัดสุพรรณบุรี จากนั้นได้ทำการสำรวจสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ทั้งพืช วัชพืช สัตว์ แมลง และเก็บตัวอย่างดิน น้ำ เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติทางกายภาพ รวมไปถึงการสอบถามข้อมูลจากเกษตรกรอีกด้วยค่ะ เครื่องมือที่เราใช้ในการเก็บข้อมูลนะคะ ได้แก่ กล้องถ่ายรูป แผนที่ อุปกรณ์ดักจับแมลง รวมถึงในการเก็บตัวอย่างและตรวจสอบคุณสมบัติของดินและน้ำนะคะ เพื่อเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำในการวิเคราะห์ความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ที่เราศึกษา หลังจากได้ข้อมูลทั้งหมด เราจะใช้เครื่องมือทางสถิติในการประมวลผลและเปรียบเทียบความหลากหลายข้อมูลทางชีวภาพในพื้นที่ไร่อ้อยค่ะ
จากนั้นเราจะสรุปผลและนำเสนอข้อเสนอแนะในการพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืน ซึ่งสามารถช่วยรักษาความสมดุลระหว่างการเกษตรกับระบบนิเวศได้ระยะยาวสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี ดังนี้ครับ หนึ่ง เป้าหมายข้อที่ แปด การส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืนในไร่อ้อย โดยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ สอง เป้าหมายข้อที่ สิบสอง ช่วยเพิ่มผลผลิตผ่านการรักษาความหลากหลายของพันธุ์พืชและสัตว์ที่ช่วยควบคุมศัตรูพืช สาม เป้าหมายข้อที่ สิบสาม ส่งเสริมเกษตรกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สี่ เป้าหมายข้อที่ สิบสี่ การฟื้นฟูพื้นที่เกษตรกรรมที่ใกล้แหล่งน้ำ ห้า เป้าหมายข้อที่ สิบห้า การรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ ช่วยฟื้นฟูและรักษาสมดุลของดินในระบบนิเวศนะครับ
สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในโครงงานของเราค่ะ ในการศึกษาครั้งนี้ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การศึกษานี้จะช่วยให้เข้าใจถึงความสัมพันธ์ ระหว่างการเพาะปลูกอ้อย และความหลากหลายทางชีวภาพ ในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีได้ดีขึ้น ทั้งนี้ข้อมูลที่เราจะได้จากการสำรวจจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาแนวทางการเกษตรที่ไม่เพียงแต่ให้ผลผลิตสูง แต่ยังสามารถรักษาความหลากหลายทางชีวภาพได้อีกด้วย ส่งเสริมการเกษตรและระบบนิเวศของเราอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ